ตาหนวดบะหมี่เกี๊ยว ดูเส้น บะหมี่สี่ก้อน โอ้โห ดูความเยิ้มความได้อ่ะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มลุยครับ ป้าสวยเรา
แล้ววันนี้
ป้าบอกผมไม่มาครึ่งปีแล้ว
วันนี้แฟนไม่มาเหรอคะ
ไม่มาครับ ผมมีคิดถึงด้วยมีคิดถึงด้วยนะ โอ้โห นี่
ก็ดูช่องสาม
ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลย
คลิปแค่นี้ขายดีตายนี่ตังตายหมด
กรอบๆเลยอ่ะมีแคบหมูใส่เพิ่มด้วยลุยครับ โอ้โห ดู เรื่องสีของเส้นนี่มันหลอกกันไม่ได้จริงๆอ่ะเหมือนเดิมเปิดตู้เย็นนะครับลุยฮะ ก็มีเกี๊ยวตะหนวดนะฮะตรงอ่อนนุช 17/7 มาเรามาบุกกัน นี่สี่ก้อนสี่ก้อนตามสไตล์แล้วนี่คือเกี๊ยวที่ลวกไปแล้วเนาะกำลังได้เลยและอันนี้นะฮะ กากเจียว แน่นๆเน้นๆใครชอบเท่าไหร่เดี๋ยวบอกเขาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราใส่นี่ด้วยมีแคบหมูด้วยอย่างเลิศเลย อ้าว
พิเศษ บะหมี่เกี๊ยวพิเศษ 60
สี่ก้อนของเราลงไปแล้ว เนี่ยชอบกากๆนะ โอ้กากๆก้อนๆอย่างเงี้ย
เร็วเลยด่วน
ลงมาลงมาลงมา
ครับ
อย่างดีโอเค นี่แล้วสูตรเขาด้วยนะฮะมีน้ำหมูแดงใส่ตามสไตล์โคตรอร่อยอ่ะจริงๆเกี๊ยวต้องมานะมาร้านนี้ต้องมีเกี๊ยวนะ อ้าว โอ้โหหมูแดงเนื้อเนื้อเน้นๆ อยากกิน
ก้อนเลยเปล่า
โอ้โหนี่แล้วทุกครั้งเวลามานะ
เออ
หมูสับของลุงเขาจะมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแล้วก็บีออกมา ตามสไตล์ครบโดสตรงนี้ดิ
อื
มา
ม
ไม่ต้องอะไรมากร้านนี้นะฮะ พริกลง ส้มตำ ตามสไตล์เรา โอ้ร้านนี้ ผมเข้าใจที่มาก่อนปีใหม่อ่ะครึ่งปีแล้วอ่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับไปอยากกินลุยครับ อร่อยมาก เนี่ย บะหมี่ป๊อกๆใส่น้ำหมูแดงเส้นกรอบๆซุปแบบฉ่ำๆลุยฮะ อร่อยเลย ซุป นี่ บาทชอบเป็นก้อนกลมๆใหญ่ใช่ไหมฮะ เขาตัดมาให้เรา นี่ลองงับเอา ว้า แน่นๆนุ่มๆอย่างดี โอ้ เด็ด เดี๋ยวบะหมี่ต่อไปมา ดูครับ หมูแดงอ่ะเนื้อ แน่นๆลุยฮะ เนี่ย ราคาตามนี้ เบอร์โทรนี่ด้วย ขายกี่โมงกี่โมงอ่ะ
10 โมงถึงบ่าย 2ครับ
10 โมงบ่าย 2ถ้าหยุดแปลว่าไม่ขาย ลุยฮะ
หยุดวันจันทร์ค่ะ หยุดวันจันทร์
มันจอนตับนี้ให้หน่อย โคตรได้ feel เลยอร่อย ยังกรอบ นี่เกี๊ยว นะครับ โคตรความสุขเลย อ้าว หมูแดงหลุย เนี่ย กากเจียวตั้งใจให้เลยคัดให้เลยเนี่ย กรอบกรอบกรุบกรุบ อ้าวพอแล้วครับเหลืออื่นบ้างลุงโอเค มา
สองหม้อเลย
ตามสไตล์บะช่ออ้าวตักมาให้เราน้ำซุปลงแค่นี้พอแล้วฮะเดี๋ยวล้นชาม เส้นเล็กกันบ้างนะฮะจัดไป เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนสไตล์ เอา มาเรามาลุยกันดีกว่า เส้นเล็กร้านนี้นะฮะก็เหนียวนุ่มหนึบ บอกเลยว่าอย่างดี เอา โอ้โห ดู เรื่องสีของเส้นนี่มันหลอกกันไม่ได้จริงๆอ่ะ ดูดิความพลิ้วความอะไรดีครับ เหนียวนุ่ม ชามนี้ก็ทะเลาะกับเส้นก็แทบจะหมดเวลาแล้วฮะ เส้นเยอะมาก ดูครับ มานี่กากเจียวกากเจียว ลุยฮะ มันทำอ่ะ กากหมูเจียวเพิ่มความหอมให้มากๆเลย อย่างดี หมูด้งหมูแดงอะไร โอ้เดี๋ยวนะ หมูด้งหมูแดงโคตรได้เลยร้านนี้อร่อยจริงลุยฮะ โอ้ มันมาก ก็อร่อยเลยลุยครับ เอา อ่อนนุช17 แยก 7นะฮะ หน้าร้านซักผ้า มีป๊อก บะหมี่เกี๊ยวตาหนวดอยู่ที่นี่เลยทุกอย่างตามนี้ 10 โมงถึงบ่าย 2มาตามได้สุดยอดมากครับ โคตรเฉียบอร่อยจริงเด็ดจริง เด็ดมาก